Introduce yourself.
Hello, my name is Emmy. I'm 173 centimeters tall and 50 kilograms. And this is my profile.
Tell me who you are.
Who am I? God, I don't even know myself. <laughs> I'm kidding. I'm a pretty quirky person. เป็นคนที่ชอบเล่นเฮฮา but also very แบบ perfectionist แล้วก็ organized มันขัดแย้งกันนิดนึง
กลัวอะไรมากที่สุดคะ
กลัวความคิดในหัว because I tend to overthink แล้วก็ overanalyze situations ในเมื่อมันแบบไม่ต้องการ
รักอะไรมากกว่า between dog or cat?
Dogs all the way. Hello. I'm sorry for the cat lovers out there. Cats are kind of lazy. Dogs just come up and they like, they want to like interact with you.
Where are you?
Where am I? I'm sat on a chair doing an interview at 10 p.m. <laughs>
คนที่ใช่ต้องมองไปทางไหน
ทางนี้สิคะ เพราะคนนี้คือคนที่ใช่
Pink or blue?
Pink.
Sweet or fierce?
Sweet.
What is your favorite song?
My favorite song. Ooh, probably Stormy Weather by James Etta. Etta James, I mean.
Hello, what's your name again?
What's your name? Oh, you want me to answer? I'm Emmy.
ชื่อของบุคคลในประวัติศาสตร์ที่ชื่นชอบที่สุด
That's a hard one. I don't know. I can't think of one. Next.
Absolutely full stop.
Absolutely. Full stop.
คำพูดแรกหลังจากรับมง
Really? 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 <laughs>
ชื่ออะไรอ่ะ
มายาค่ะ
มายา เอายามาไหม
ยาอะไรคะ
เวลาเซอร์ไพรส์ชอบให้ทำว่า
อุ๊ย อุ๊ย
อุ๊ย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 
อุ๊ย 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 อุ๊ย
Model or artist?
Artist.
รักเด็กหรือรักสัตว์
ทั้งสองสิ น่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ
เรื่องตลกที่สุดในชีวิตคือ
มีหลายอย่างเลือกไม่ถูก
เรื่องเศร้าล่ะ
เรื่องเศร้า ตอนคุณหมอบอกว่าเรามีเนื้องอกในเต้านม
แล้วเรื่องอาทิตย์ล่ะ
ฮะ <laughs> Next. <laughs>
มาประกวดครั้งนี้สนุกไหม
สนุกค่ะ มันดี
Hot guy or cute guy?
Hot. Rawr, rawr, rawr.
New York or Paris?
เขาใหญ่ค่ะ เขาใหญ่ค่ะ <laughs>
มีเด็กมาขอเงินจะตอบไปว่า
เท่าไหร่คะ
2,000 ค่ะ จักรวาลจะคือเธอหรือคือใคร
ฉันแหละ ฉันแหละ
ส่วนไหนที่สวยที่สุดในร่างกาย
สวยที่สุดหมายถึงภายนอกใช่ไหมคะ Up to me หัวใจค่ะ ไม่มีหัวใจก็ไม่มีชีวิต <laughs>
Miss Universe Thailand 2020 goes to
Thank you very much. ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะทุกคน ขอบคุณมากค่ะ <laughs>
เธอชื่ออะไรอ่ะแนะนำตัวเป็นเพลงหน่อยสิ
ซามินะเอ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  MUT 50ซามิน่าค่ะ
มาที่นี่ทำไมอ่ะ
มาเพื่อจะคว้ามงที่ 3 ให้กับประเทศไทย
ว้าว เธอเป็นคนยังไงจ๊ะ
เป็นคนสวยค่ะ มีความมั่นใจและที่สำคัญ มีสมองค่ะ มีสมองค่ะ
ชุดไหนที่ใส่โชว์แล้วแซ่บสุด
ก็ต้องทำไมต้องฝากลุงด้วยล่ะคะ ก็อยากฝากป้าทำไมต้องฝากลุงด้วยล่ะคะ
ชุดนางในวรรณคดี หรือนางมีวรรณคดี
นางมีวรรณคดีสิคะ
ยูเนียนหรือแพลตินัม
ยูเนียนค่ะ
ปลาร้าหรือน้ำสต๊อก
ปลาร้าค่ะ ปลาร้าค่ะ
ปังปุริเย่หรือปังเย็น
ปังปุริเย่ เย่
นี่พ่อหรือแม่
อ่ะ ยาย ยาย ยาย
ตก เธอเรียกฉันว่าแม่แล้วแม่เธอเขาไม่งงเธอหรอ
แม่ไม่งงเนาะหรือเปล่า
แม่สีตางหรือแม่หญิงลี
แม่สีตางละกันชอบส้มยืดส้มยืดส้มยืด
ขอใจแลกเบอร์โทรได้ไหม
ไม่ได้อะค่ะ แลกคะแนนโหวตดีกว่า
ร้องจักรวาลคือเธอให้ฟังหน่อยได้ไหม
อ่ะ3 4ไปจักรวาลนี้คือเธอ เธอคือความงดงามอันเฉิดฉายด้วยคุณค่าในเธอ
หยุดค่ะ แล้วเธอจักรวาลไหม
มันอยู่แล้วหรือเปล่าคะ <laughs>
ค่ะถามมาค่ะ
คุณแม่คะ
โอเคเริ่มค่ะชื่อเล่นชื่อจริงเล่าให้ฟังหน่อยชื่อเล่นชื่อจริงเล่าให้ฟังหน่อยชื่อเล่นชื่อจริงเล่าให้ฟังหน่อย
เริ่มค่ะ ขอพื้นที่ ขอพื้นที่ อ่ะ ชื่อเล่นนะคะ ปัญญาค่ะ ชื่อจริงบราลีร่วมรัก ที่คุณแม่ตั้งชื่อนี้เพราะว่าคุณแม่เป็น conservative ค่ะ เรื่อง culture นางอยากให้คนฟังแล้วแบบ เอ๊ะ ลูกฉันมันชื่อแปลว่าอะไร ซึ่งประสบความสำเร็จแล้วค่ะคุณแม่มีแต่คนถาม ใช่ค่ะ เป็น architecture อย่างหนึ่งของไทยทั้งสองชื่อเลยค่ะ
คนชอบเรียกชื่อผิดไหม
ประจำ ประจำ จำได้ว่ามีแค่ครั้งเดียวคือครูภาษาไทยตอนป.6 ที่เรียกถูกนอกนั้นคือผิดหมด
หนูเป็นคนจังหวัดอะไรคะ คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
อุบลราชธานี ค่ะ
จริงใจหรือไก่กา
ฮะ
จริงใจหรือไก่กา
จริงใจสิคะ เป็นคนจริงใจค่ะ
ชุดยีนหรือชุดหนัง
ชุดยีนส์ค่ะ
บ้าพลังหรือบ้าหาตังค์
บ้าหาตังค่ะ แล้วก็บ้าพลังในการหาตังค์ด้วย
นั่นดอกอะไรเสียบไว้ที่ไหนรู้ ดอกไม้ที่เหมาะสมกับใบหน้าหนูคือ
คือหนูสตันเพลงพี่อยู่ ใบหน้าหนูนะคะ ต้องแน่นอนว่าต้องเป็นดอก แพส คิดไม่ออกค่ะ น่าจะเป็นดอกกุหลาบมั้งคะ
คนอย่างเธออาหารอิตาเลียนหรือต้องเกาหลี
Italian absolutely Italian absolutely ไม่งั้นจะแบบ ดูแบบฝ่อขนาดนี้เนาะ
สรุปวันนี้ present งานเสร็จไหมเดี๋ยวก่อน
ใช้งาน คุณแม่คะ แม่จำผิดคนค่ะ ขิงไม่ใช่หนู
ไม่ใช่ขิง
ขิง
เอิร์ธ
เออ ใช่พี่เอิร์ธ
อะไร
นี่แกล้งหนูเหรอ
ไม่แกงอันเนี้ยกูบ้องจริงอ้าวเหรอสรุปผิดเหรอช่างมันผ่าน
เศร้านะคะ
สรุปตรงปกหรือจกตา
จกปกค่ะ จกปกค่ะ
Universe ในตัวเธอ3ข้อ
สวย เก่ง พร้อม
ผอมตุบ
แรงมาก แรงมาก
เพราะอะไรเธอถึงควรยืนจับมือในรอบ final
เพราะว่าพร้อมค่ะพร้อมค่ะ
รอบ prelim คิดว่าจะปังแค่ไหน
ปังปุริเย่ค่ะแม่ สวย สวย สวย
ฮัลโหล What is your name?
ฮัล โหลค่ะ
What is your name คะ
สวัสดีค่ะ พรฟ้าค่ะ หรือว่าพรจากฟ้าค่ะ MUT 18 ค่ะ
หนังเรื่องไหนที่ชอบที่สุด
Mr. and Mrs. Smith ค่ะ
แล้วเรื่องไหนงงสุดคะ
งงสุดโอ้ทองสุก13 แล้วกัน เพราะว่าแรกมันมีพลิกมือหักมุมเยอะ
ผลไม้ที่ยีที่สุด
หยีทุเรียน แต่เราชอบกินทุเรียนแช่แข็งนะ แต่เราไม่ชอบกินทุเรียนแบบดิบหรือแบบที่ไม่แช่แข็ง
ความสามารถที่คนอื่นไม่เคยรู้
มีความรู้ด้านโภชนาการ
ฝันที่แม่เคยฝันแต่แม่ไม่กล้าฝัน
การกลับมาประกวด Miss Universe Thailand ค่ะ
ใช้เวลาแต่งหน้านานไหม
โอ้ถ้าเอาบรรจง 3 ชั่วโมง ถ้าเอาควิกๆ เร็วๆ 20 นาที
เชื่อดวงหรือความสามารถ
ครึ่งครึ่ง
ละแมะละแมะและไม่ว่างจริงๆ
โทรมาสิโทรมาได้เราว่างตลอดสายเราแบบว่าว่าง
ไอดอลของหนู
<laughs> พี่โอปอปณิสราพิมพ์ปุ
นางงามในดวงใจ
เก็บลาอิสเลอร์ค่ะ
ฝากอะไรถึงคนข้างบ้าน
ขอบคุณที่เป็นเพื่อนบ้านที่ดี น่ารัก ให้ขนมตลอด หนูก็ให้ขนมเขาตลอด
เขาจีบเธอหรือเปล่าอยาก
ไม่จีบ ไม่จีบ
3คำที่บอกความเป็นตัวเรา
พรจากฟ้า
skill หรือ talent
น่าจะเป็นกีฬาลีลาศเพราะเราเต้นมาตั้งแต่อายุ 14
อะไรคือ Universe ในตัวเธอ
ความเป็นตัวพรฟ้านี่แหละ มีทั้งใจสู้ มีทั้งความมั่นใจ แต่ว่าสิ่งเหล่านี้มาจากความฝึกฝนทั้งหมดเลย
ถ้าไม่เป็นนางงามอยากทำอะไรคะ
ที่จริงอยากเป็นนักโภชนาการ อยากช่วยเด็กๆ คนที่มีปัญหาเรื่องทุกโภชนาการ
โครงการแรกหลังรับตำแหน่ง
น่าจะเป็นกำลังใจ เป็นโครงการที่เราอยากให้ทุกคนมีกำลังใจในการใช้ชีวิต และนี่แหละค่ะคือพรฟ้าค่ะ MUT 18 ปุณิกากุลสุนทรรัตน์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs> แบมเอง
ปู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 ไทยทำไมใครก็ชอบปูไทย
เฮ้ยได้เหรอ <laughs> เพราะว่าปูไทยเป็นปูที่อร่อยและนัวมากค่ะ
พอเราสั่งให้หยุด
ฉันก็ต้องหยุด
เลือกเพลงให้พี่หนึ่งเพลงค่ะ
Say my name say my name ลองไม่เป็นลองไม่เป็น
โดเรมอนหรือโนบิตะ
โดเรมอนเพราะว่าเราอยากมีกระเป๋าหน้าท้อง
ทำเล็บหรือทำผม
ทำผมสิคะผมเป็นมงกุฎของใบหน้าไม่ใช่คิ้วค่ะ
ยาดมหรือยาหม่อง
ยาหม่องเพราะว่ายาหม่องมาทายุงกัดได้แล้วก็ดมได้ด้วย
หมาหรือแมว
เหมียว หมาละกันไม่รู้
ถ้าตื่นขึ้นมาแล้วเจอผีรำอยู่ปลายเตียงหนูจะปรบมือให้หรือไม่อย่างไรคะ
Oh my god
เพิ่งกินอะไรไปล่าสุดคะ
เพิ่งกินข้าวเหนียวหมูฝอยที่ได้ไม่อิ่มเลย
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะหวานเจี๊ยบหวานชื่นใจ
น้ำผลไม้หรือน้ำอัดลม
น้ำผลไม้แน่นอนค่ะ
พระเอกเกาหลีคนไหนที่ฉันร้องกรี๊ดเลย
ซงจุงกี
หน้าตลกที่ชอบทำที่สุด
หุย ได้เหรอ เนี่ยค่ะนะตลกค่ะ
คนที่มีความสุขที่สุดในโลกคือคนแบบไหนคะ
<laughs> คือคนแบบ แบมค่ะ
หน้าที่ของการเป็นนางงามคืออะไรคะ
หน้าที่ของการเป็นนางงามคือการที่เป็นคนที่ทรงคุณค่าค่ะ คนที่เป็นแรงบันดาลใจให้เด็กๆได้ อยากให้เด็กๆมีความมั่นใจในตัวเอง และเป็นคนที่อยากเป็นในอนาคตค่ะ MUT 06 แบมแอริซาราค่ะ ขอบคุณค่ะ
What's your name? What is your name คะ
Alright, my name is ณัฐฐาทองแก้วค่ะ number 38 ค่ะ น้องบิวค่ะ 38
ปลาดิบหรือปลาร้า
ปลาร้าค่ะ ปลาร้าแน่นอนค่ะ <laughs> ปิ้งย่างหัวเหม็นต้องชาบูเท่านั้นค่ะ
ชาบูหรือปิ้งย่าง เมืองหลวงหรือชนบท
เมืองหลวงค่ะ เพราะว่าหาเงินง่ายกว่าค่ะ
Lucky number
38 ค่ะ
รถตุ๊กตุ๊กหรือว่าแท็กซี่
แท็กซี่ค่ะ เพราะกลัวหัวเหนียวอีกเหมือนเดิมค่ะ
คิดว่าจะลงมุงไหมคะ
ลงมุงแน่นอนค่ะ <laughs>
คิดอย่างไรกับคำที่ว่าก็สวยนะแต่ไม่มีสมอง
คนสวยไม่จำเป็นต้องฉลาด คนสวยไม่จำเป็นที่จะต้อง perfect ไปตลอดค่ะบิวคิดว่าการที่เราจะตีความใครสักคนมันอยู่ที่มุมมองและค่าที่เรามองเขา ทุกๆคนเขามีสิทธิ์จะมองตัวเองว่าเขาเป็นแบบไหน แต่เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปบอกเขาว่าเขาสวยแต่โง่ เพราะฉะนั้นเราควรให้เกียรติกันมากกว่าจะไปตัดสินใคร
มีเพลงที่ฟังแล้วน้ำตาคลอ
โอ้ยช่วงนี้ชีวิต happy อ่ะไม่มีอ่ะ
มัน พิมพ์ก็ไม่รู้ แล้วหนูรู้ไหมคะ
พิมพ์ก็ไม่รู้ก็ไม่รู้ หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เดินกับวิ่งแล้วหนูชอบว่ายน้ำไหมคะ
เห็นแขนอย่างนี้คือนักว่ายน้ำนะคะ
เคยมาประกวด Miss Universe Thailand มาก่อนไหม
ปีที่แล้วค่ะเบอร์ 54 ค่ะ
มัธยมหรือมหาลัย
อะไรมหาลัยไม่รู้อะไร
แล้วแต่ คนคุกหรือคนยำ
คนคุกค่ะ เพราะตอนนี้บิวทำโครงการที่เกี่ยวข้องกับคุก ชื่อว่า One More Chance อยู่
ถ้าเห็นคนกำลังจะกระโดดน้ำแล้วหนูจะให้กำลังใจอย่างไร ในการแข่งขันในครั้งนี้
เฮ้ย ก็บอกว่าสู้ๆนะเธอ เธอทำได้แน่นอนตายแล้วกำลัง turn ไปอีกแบบหนึ่งเลย
ประโยคสำหรับสถานการณ์โลกตอนนี้
มันจะดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนค่ะ โอเคค่ะ ยังไง อย่าลืมเป็นกำลังใจให้บิวนะคะ MUT 38 บิวณัฐฐาทองแก้วค่ะ
ฮัลโหล แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ MUT 77 วิชุดาคำยศค่ะ
ตอนนี้ยังอายอยู่ไหมคะ
ไม่อายแล้วค่ะ
MUT 77 มันเด็ดตรงไหน
มันเด็ดตรงแซบค่ะ มีความแซบปูปลาร้านัวค่ะ
หมาหรือแมว
แมวค่ะ
ของขวัญที่ชอบมากที่สุด
ตุ๊กตาค่ะ
ถ้ามีประตูวิเศษของโดราเอมอน ตอนนี้อยากไปที่ไหน
ไปสู่จักรวาล ไปจักรวาลเลยค่ะ ถ้ามีกระเป๋าโดเรมอน
ข้อดีของตัวเอง 3 ข้อ
ขี้เล่นค่ะ ร้องเพลงเก่งค่ะ เล่นกีฬาเก่งด้วยค่ะ
แคปชั่นเด็ดใน IG
วิชุดามาแน่ค่ะ
ถ้าเธอต้องเลือกระหว่างเขาและฉัน ถ้าเป็นอย่างนั้น
เธอไม่ต้องเลือกฉันเลยอ๋อได้ไหมคะ
ลูกทุ่งมาก เวลาเครียดจัดการกับตัวเองอย่างไร
เวลาเครียดก็ร้องเพลงค่ะ ฟังเพลงอยู่นั่นแหละวนๆๆๆๆทั้งวัน ถ้าเครียดมากๆค่ะ
แอปโปรด 3 แอปถ้าไม่เข้าจะขาดใจตาย
IG Line Facebook ค่ะ
ขอพรได้ 1 ข้อ
ขอให้พ่อกับแม่อยู่กับหนูไปนานๆค่ะ เพราะขาดไม่ได้เลย
ถ้าไม่เรียกว่านางงามแล้วจะเรียกว่าอะไรจ๊ะ
ผู้หญิงที่แข็งแกร่งค่ะ
ถ้าได้ตำแหน่งอยากเอาอะไรไปฝากเพื่อนนางงามที่เวทีใหญ่
ได้ตำแหน่ง ปลาร้าได้ไหมอ่ะ ได้ปลาร้าได้นะ เผยแพร่ให้เพื่อนได้กินเพราะมันแซ่บที่สุดในโลก เป็นกำลังใจให้อายต่อๆไปรักอายนานๆนะคะ อายแต่ว่าได้อายเด้อจ้า
สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะแม่ หนูนะคะ MUT 91 ซินดี้อเล็กซานดราเฮงกีค่ะ มาจากเชียงใหม่เลยนะคะ บอกก่อน
ถ้าไม่มีอย่างใดอย่างหนึ่ง ดื่มอีกเมนูหนึ่งแทนได้ไหมคะ
ได้อยู่ค่ะ ได้ที่แปลว่าไม่ได้ค่ะ
แล้วถ้าแก้วเมื่อกี้ที่สั่งจะสั่งหวานปกติหรือหวานน้อยคะ
เป็นนางงามก็ต้องแอบหวานน้อยสิคะ เดี๋ยวจะพุงป่องค่ะ
ทองคำแท่งหรือเงินสด
ต้องเป็นเงินสดสิคะทองคำแท่งเอาไปซื้อใครแบบเขาก็รับค่ะ แต่ว่ามันจะไม่มีเงินทอนนะคะ มันจะไม่มีเงินทอนนะคะ
อากาศหนาวหรืออากาศร้อน
อากาศหนาวดีกว่าค่ะ เพราะอากาศร้อนนี่ทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ หัวร้อนค่ะ
cardio หรือ weight training
cardio ดีกว่าค่ะ
รถไฟจะไปโคราชตดดังป้าดไปราชบุรี ถ้าหนูไม่ได้ตดหนูจะไปที่ไหนคะ
ถ้าตดแล้วก็ต้องไปห้องน้ำก่อนค่ะ
ถ้าสั่งกะเพราทะเลอยากได้ทะเลอ่าวไทยหรืออันดามัน
เอาอ่าวไทยดีกว่าค่ะ
ถ้าเข้าห้องน้ำแล้วทิชชู่หมด
อุ้ยอุ้ยพูดยากหน่อยค่ะในฐานะที่ทำเล็บแล้ว แล้วก็ถ้ามันไม่มีทิชชู่ก็ต้องเอาลวงเข้าไปแล้วมันก็จะต้องติดซอกเล็บนี่คือความซวยอย่างมหันต์เลยค่ะซวยซวยซวยอย่างมหันต์เลยค่ะ
คำพูดติดปาก
ปังปุริเย่แซบเวอร์แอบแซบ
ให้เลือกเป็นแฟนกับนักฟุตบอลหรือนักบาส
แต่แล้วเอาเป็นนักบาสดีกว่าค่ะ เพราะเขาสูงค่ะ ของสูงน่าจะดีอยู่ค่ะ
มีมี่สวยไหม
อุ้ยพี่มิมี่สวยมากเลยหนูคิดฮอดพี่มิมี่รักจูบุมากค่ะ
หมายเลขผู้เข้าประกวดที่อยากยืนจับมือด้วย ประโยคที่
คิดยากอยู่นะแม่แบบอยากจับมือกับทุกคนเลยไปสู่จักรวาลด้วยกัน
ฝากร้านหน่อยค่ะ
MUT 91 Cindy นะคะ เรามาจากเชียงใหม่แต่เราไม่ตาตองงอยนะคะพูดเลยค่ะ